โปรดรับเข็มขัดนิรภัยในการเดินทาง โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้นะครับ
Please put your seat in the upright position, stow belongings, fasten your seatbelt, all that crap. Thank you for flying
ขอบคุณสำหรับการเดินทางกับสเกลแอร์ไลน์ขอให้ทุกคนสนุกกับการเดินทาง ศึกเหินเวหา ฝ่านรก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  อะไรนะโซเจอร์ใช่ ออกไปนี่คือเรียนไม่ครูของกูและกูจะไม่ให้ใครมาแย่งของกูไปหรอกเออไอ้สัส ใช่ งั้นต้องใช้คันเด็ดขาดนะเว้ย อะไรแล้วพี่ครับพี่ พี่ การบินโซเวียต เยเตอร์ ฮะ กันเป็นไงบ้าง ได้ ออกไป ออกไปจากรันเวย์กูนะเว้ย โอ้ชิบหาย เป็นไงบ้างฮะ โอเค งั้นก็ไปฟ้องหาแม่ได้เลยเอาเลย ไอ้สัตว์มันก็จะคุยหาผู้
We fight like men. Very well.
งั้นต้องหาแหละ กด เล่นเล่นเล่นจิ และนี่คือการประมวลผลการชนะ เข้าใจไหมได้เท่าไหร่ครับ ค่าการชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โจมตี โจมตี โอเค อืม อือฮึ เป็นไงล่ะไอ้สัตว์ไอ้เด็กกระยาอ่อน ดิบ ไม่ อะไรวะนะ พัดพัดพักพักได้ไหม อืม ไว้ โอ้โห สุดยอดเลยพี่โอ้โห ยอดแม่งไง เออ เป็นไงล่ะพี่ คลิปยกครัว มาแล้วไอ้สัสหล่อนลุง
Pull up, dumbass.
ไปก่อนไปก่อน
It's in the way.
อือวิ ชึด เอ้าเฮฟวี่อย่าทำอะไรกูเลยนะ ไม่ไม่ไม่อย่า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  ตัด อืม ขึ้นมาเหินเป็นไงล่ะเว้ยงั้นกูก็ทำได้เหมือนกันละเว้ย รู้ไหมมันทำอะไรลงไป รู้ไหมมันของรอดไหมวะไม่มี
We did it! We did it because we're best friends!
กูเป็นเพื่อนที่รักที่ดีกันเลยนะพี่ ไป
Incoming!
มันมาแล้วฮะ
I'm back, baby!
มึงกลับมาแล้ว
Did you miss me?
อะไร วะ เป็นไงอ้าว มึงฆ่าเขาไอ้สัตว์เอามันมาแล้วเหรออีกมันยังไม่ตายวะ
Affirmative. Let this be
งั้นเราก็มาสู้กันเลยไหมโอเคไม่ โอเค นี่กูก็เริ่มเลย เติมค่าไม่ตายยัดเอาเลยครับ ไม่ใช่เสียงเรากำลังจะเฟล ไม่ต้อง ถึงแม้เราจะมีค่าแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เราก็สามารถชนะได้เข้าใจหรือเปล่าฮะไอ้สัตว์ ไม่ อืม ออกไปขับเอง งั้นมาแล้วนี่เป็นไงกูเกลียดมึง กูเกลียดมัน กูเกลียดมัน รถจอดสวยเว้ย อุ๊ย ควาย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  สุดยอดจริงๆเว้ย แถมครับ Blue Team Day Off ดันวาว เฮ้ย เย่ เอ๊ะอะไรวะเอ้ย เออถ้างั้นมึงก็ไปฟ้องฮะ
Oh, that's a skull fracture for sure.
เป็นไง กูเป็น ยิงถูกด้วย โอเคเรื่องของมึง กินเหล้าไป เปิด เอ้า อยู่ไหนวะ ฮ่า อ้าว
Howdy doody.
โอ้โหโอ้โห ก็จะตายแล้ว ต้องเล็งดีๆ ยิงไม่อึ ขอไซวิสสักทีอ่ะยิงดูดิกูยิงถูกเลยเว้ยเสร็จ ศึกเล็งเป้า เล็งเป้าเล็งเป้าอือ เออ อย่างนี้ก็ได้ เป็นไงสุดยอดครับบ๊ายบายเป็นไง ชนะก็ให้ได้ก่อน แน่ อือหือ ยิง จะไปแล้วนะ กินเหล้า จนเครียดยิงแม่งครับ ฮะ ตัวแค่ตรงนี้
No.
ไม่เอา เออไม่รู้อ่ะ เด้งต่ออืม ฮะ บายบาย
Pyro, get over here!
ไปเราเอากูไปเดี๋ยวนี้
Your ass is ass and I'm the grass man.
Oh, that's
ชิปแล้วไง อ้าว โอ้เสียงแหบเสียงแหบ เสียงแห้ง อืม ที่เสียบแบงค์อยู่ไหนวะ ฮะ ฮะ เออเสียบ เสียบ ให้เสียบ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  เสียบไปมา
I told you sniping was a good job.
เออ เป็นไงล่ะ สุดยอดเลยพี่ ฮะ
Yeah, crap.
Holy!
คุดแล้วไงอ้าว อืม เอาไหมพี่ไม่เอา
How's it going there?
เป็นไงล่ะวะ หัวทิ่มกู อืม วิธีการรักษา ก็รู้แล้ว นี่เลยรักษาได้ทุกชีวิต ดีจัง สวัสดีครับนะครับทุกคนนะครับพบกับผมตาตา Channel นะครับวันนี้ก็จะมาบอกสัมภาษณ์งานนะครับวันนี้ก็รวบภาคสองคลิปเลยนะครับสองคลิปในคราวเดียวก็มาจาก Sexy Award ปีนี้ทั้งนั้นเลยนะครับก็คลิปหนึ่งได้เข้าในไปในเว็บนะฮะอีกคลิปหนึ่งเนี่ยก็ ไม่ได้เข้านะฮะได้คลิปที่เข้าเนี่ยก็ได้ชนะหมดทุกภาคด้วยนะครับวันนี้ก็ ฉลองวันพ่อนะก็ทำเลยนะครับก็ผ่านวันพ่อแล้วดิเออ ก็จะทำไปฉลองวันพ่อเออก็ยังไม่ได้ไปฟอร์แดดอ่ะ ก็ได้นะ น่าจะได้อยู่แหละ งั้นก็ขอบ๊ายบายทุกคนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย